もうこれは監督もそうですけど、本当にあの清水エスパルスのその、まあ、上位、上位進出、あとタイトルという意味では、もう本当に言葉では表せないほどもう期待してます。
ครับก็พูดง่ายๆก็คือว่าในทีมนะครับทั้งตัวโค้ชและสตาฟเนี่ยก็คือถามว่าคาดหวังแค่ไหนก็คือเขาบอกว่าพูดอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ดีกว่าคือมีความคาดหวังที่สูงมากครับผมกดนะ
แต่ผมอธิบายไม่ได้
มุ้ยครับเอ่อการไปต่อสู้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้มั่นใจกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็เอาจริงๆแล้วทุกครั้งที่ออกไปอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าตัวผมเองก็อยากประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็โอเคหลายๆครั้งมันก็เป็นประสบการณ์อะไรเงี้ยก็ได้ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ออกไปเผชิญพวกนั้นอ่ะแล้วเราก็พยายามทำให้มันดีขึ้นโอเคแน่นอนความสำเร็จอ่ะผมก็อยากประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าโอเคมันก็ต้องเริ่มจากการทำงานหนักฝึกซ้อมในสนามแล้วก็โอเคหาโอกาสในการลงเล่นในในสิบเอ็ดคนแรกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พอถึงช่วงเวลาหนึ่งผมว่าโอเคเราค่อยมามองว่าแบบความสำเร็จของผมมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอย่างแรกคือผมก็ต้องทำงานอย่างหนักก่อนเพื่อที่จะความสำเร็จอาจจะมาหาผมก็ได้โอเคเรื่องของอายุก็เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าแบบสำหรับผมอะไรเงี้ยความฝันมันมันไม่มีวันหมดอายุอะโอเคผมอาจจะแบบคิดว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสออกไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่เมื่อในเมื่อวันหนึ่งมันมีโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็จะพร้อมที่จะแบบออกตามหามันอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นโอเคด้วยอายุเองก็ตามหรือว่าสิ่งต่างๆอะไรก็ตามมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็พอโอกาสมันมีมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องพยายามทำมันอย่างดีที่สุดเพราะนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้ามันมีความฝันของผมอยู่ในนั้นด้วยผมก็จะทำมันอย่างเต็มที่ครับจริงๆก็ไม่เชิงว่าเป็นคนเลือกเองอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วทางสโมสรก็เตรียมการมาให้แล้วก็ได้ได้บอกผมประมาณหนึ่งแล้วว่าแบบโอเคมันมีเบอร์ยี่สิบสามนะสนใจไหมเขาก็เหมือนอยากให้ผมใส่เบอร์ยี่สิบสามด้วยอะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็โอเคผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเบอร์ข้างหลังเสื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เขาก็บอกอยู่ว่าโอเคมีหลายๆคนที่ใส่อะไรเงี้ยอย่างชินจิโอกาซากิก็เคยใส่เบอร์นี้ก่อนที่จะออกไปเล่นยุโรปอะไรเงี้ยโอเคมันผมผมเชื่อว่าในตัวผมเองมันก็มีความหมายสำหรับเบอร์นี้เหมือนกันผมก็จะพยายามทำมันอย่างดีที่สุดครับ
けど、まあ、清水ではその北川、岡崎、伝統ある、えー、フォワードの、えー、背番号なので、あの期待値と、あの、まあ、あと彼の人間性含めて、まあ、その今まで背負ってきたやつと同じぐらい人間性も、あの、まあ、サッカー人間性出るんで、その人間性も含めてつけてます。
อ่ะก็ประมาณว่าก็อย่างที่พี่มุ้ยได้พูดไปนั่นแหละครับว่ามันเป็นเบอร์ในตำนานของชินจิโอกาซากิซึ่งเป็นกองหน้าในตำนานของสโมสรเขาครับแล้วก็บวกกับความอ่าสไตล์การเล่นของพี่มุ้ยอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับเบอร์นี้ที่สุดแล้วนะครับ
ที่ผมบอกครับก็แน่นอน ไอในทุกฤดูกาลอะไรเงี้ยก็เราก็อยากเป้าหมายสูงสุดอยู่แล้วเราก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า โอเคนะตอนเนี้ยมันมันมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมองถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยผมก็ต้อง ต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างก่อนก็คือลงไปในสนามแล้วก็ค่อยๆปรับตัวกับเข้ากับเทคนิคเพื่อนร่วมทีมเองหรือว่าวิธีการเล่นเองอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างที่ผมบอกก็ต้องพยายามอย่างหนักก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ โอเคช่วงเวลาหนึ่งเราค่อยมาดูว่าแบบเป้าหมายจริงๆมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าโอเคแน่นอนผมก็อยากได้แชมป์เจลีกเลยใช่แต่ว่าอย่างอย่างแรกก็ต้อง ต้องเริ่มจากลงไปทำในสนามก่อน
สิบวันมุ้ยไปเข้าแคมป์กับทีมเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
สิบวันที่ไปเข้าแคมป์กับทีมเป็นไงบ้างครับ
แคมป์กับ ผมว่าก็อารมณ์หลายๆแคมป์ที่แบบทีมญี่ปุ่นเขาไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในทีมเองสภาพสนามเองหรือว่า โรงแรมที่พักอาหารการกินอะไรเงี้ยผมว่า มันมันสุดยอดมากๆอะไรเงี้ยมันเหมาะกับการแคมป์เก็บตัวแล้วก็โอเคทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักซ้อมสองมื้อเป็นช่วงเวลาแบบ อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยทุกวันที่ไปแคมป์ก็จะซ้อมวันละสองมื้อรวมทั้งมีเกมอุ่นเครื่องด้วยอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้ไปอยู่กับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยก็ ผมก็อยู่รูเมทกับห้อง กับเพื่อนคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเคนตะอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้เรียนรู้ได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยได้ไป ผมว่าก็เป็นเป็นการปรับตัวที่ดีของผมเหมือนกันที่แบบได้ไปอยู่ในแคมป์กับเพื่อนร่วมทีม
ครับปองครับ
もう、これは監督もそうですけど、本当にあの、清水エスパルスのその、まあ、上位、上位進出、あとタイトルという意味では、もう本当に言葉では表せないほどもう期待しています。
ครับก็พูดง่ายๆก็คือว่า ในทีมนะครับทั้งตัวโค้ชและสตาฟเนี่ยก็คือถามว่าคาดหวังแค่ไหนก็คือเขาบอกว่าพูดอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ดีกว่าคือมีความคาดหวังที่สูงมากครับผม กดดัน
นะบอกอธิบายไม่ได้
มุ้ยครับเอ่อการไปต่อสู้อีกครั้งหนึ่งคราวนี้มั่นใจกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็ เอาจริงๆแล้วทุกครั้งที่ออกไปอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าตัวผมเองก็อยากประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็โอเคหลายๆครั้ง มันก็เป็นประสบการณ์อะไรเงี้ยก็ได้ได้เรียนรู้จากสิ่งที่ออกไปเผชิญพวกนั้นอ่ะแล้วเราก็ พยายามทำให้มันดีขึ้นโอเคแน่นอน ความสำเร็จอ่ะผมก็อยากประสบความสำเร็จเพียงแต่ว่าโอเคมันก็ต้องเริ่มจากการทำงานหนักฝึกซ้อมในสนามแล้วก็ โอเคหาโอกาสในการลงเล่นในในสิบเอ็ดคนแรกก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็พอถึงช่วงเวลาหนึ่งผมว่าโอเคเราค่อยมามองว่าแบบความสำเร็จของผมมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยอย่างแรกคือผมก็ต้องทำงานอย่างหนักก่อนเพื่อที่จะความสำเร็จ อาจจะมาหาผมก็ได้ โอเคเรื่องของอายุก็เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ผมก็เชื่ออยู่อย่างหนึ่งก็แบบ สำหรับผมอะไรเงี้ยความฝันมัน มันไม่มีวันหมดอายุอะโอเคผมอาจจะแบบ คิดว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาส ออกไปเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแต่เมื่อในเมื่อวันหนึ่งมันมีโอกาสเข้ามาอะไรเงี้ยผมก็จะพร้อมที่จะแบบ ออกตามหามันอีกครั้งหนึ่งเพราะนั้นโอเคด้วยอายุเองก็ตามหรือว่าสิ่งต่างๆอะไรก็ตามมันก็ทำให้ผมได้เรียนรู้แล้วก็ พอโอกาสมันมีมาแล้วเนี่ยผมก็ต้องพยายามทำมันอย่างดีที่สุดเพราะนั้น ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้ามันมีความฝันของผมอยู่ในนั้นด้วยผมก็จะทำมันอย่างเต็มที่ ครับ จริงๆก็ ไม่เชิงว่าเป็นคนเลือกเองอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วทางสโมสรก็เตรียมการมาให้แล้วก็ได้ได้บอกผม ประมาณนึงแล้วว่าแบบโอเคมันมีเบอร์ยี่สิบสามนะสนใจไหมเขาก็เหมือนอยากให้ผมใส่เบอร์ยี่สิบสามด้วยอะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็โอเคผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเบอร์ข้างหลังเสื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ เขาก็บอกอยู่ว่าโอเคมีหลายๆคนที่ใส่อะไรเงี้ยอย่างชินจิโอกาซากิก็เคยใส่เบอร์นี้ก่อนที่จะออกไปเล่นยุโรปอะไรเงี้ยโอเคมัน ผมผมเชื่อว่าในตัวผมเองมันก็มีความหมายสำหรับเบอร์นี้เหมือนกันผมก็ จะพยายามทำมันอย่างดีที่สุด ครับ
けど、まあ、清水ではその北川、岡崎、伝統ある、えー、フォワードの、えー、背番号なので、あの期待値と、あの、まあ、あと彼の人間性含めて、まあ、その今まで背負ってきたやつと同じぐらい人間性も、あの、まあ、サッカー人間性出るんで、その人間性も含めてつけて。
อ่ะก็ประมาณว่าก็อย่างที่พี่มุ้ยได้พูดไปนั่นแหละครับว่ามันเป็นเบอร์ในตำนานของชินจิโอกาซากิซึ่งเป็นกองหน้าในตำนานของสโมสรเขาครับแล้วก็บวกกับความอ่าสไตล์การเล่นของพี่มุ้ยอะไรเงี้ยเขาคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับเบอร์นี้ที่สุดแล้วนะครับ
มวยไหมครับครั้งแรกไปได้รองแชมป์
ที่ผมบอกครับก็แน่นอน ไอในทุกฤดูกาลอะไรเงี้ยก็เราก็อยากเป้าหมายสูงสุดอยู่แล้วเราก็ตั้งเป้าไว้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า โอเคนะตอนเนี้ยมันมันมันยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมองถึงเป้าหมายอะไรเงี้ยผมก็ต้อง ต้องเริ่มทำอะไรสักอย่างก่อนก็คือลงไปในสนามแล้วก็ค่อยๆปรับตัวกับเข้ากับเทคนิคเพื่อนร่วมทีมเองหรือว่าวิธีการเล่นเองอะไรเงี้ยแล้วก็ อย่างที่ผมบอกก็ต้องพยายามอย่างหนักก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ โอเคช่วงเวลาหนึ่งเราค่อยมาดูว่าแบบเป้าหมายจริงๆมันอยู่ตรงไหนแต่ว่าโอเคแน่นอนผมก็อยากได้แชมป์เจลีกเลยใช่แต่ว่าอย่างอย่างแรกก็ต้อง ต้องเริ่มจากลงไปทำในสนามก่อน
สิบวันมุ้ยไปเข้าแคมป์กับทีมเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
สิบวันที่ไปเข้าแคมป์กับทีมเป็นไงบ้างครับบรรยากาศเพื่อนๆอะไร
แคมป์กับผมว่าก็อารมณ์หลายๆแคมป์ที่แบบทีมญี่ปุ่นเขาไปกันอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศในทีมเองสภาพสนามเองหรือว่า โรงแรมที่พักอาหารการกินอะไรเงี้ยผมว่า มันมันสุดยอดมากๆอะไรเงี้ยมันเหมาะกับการแคมป์เก็บตัวแล้วก็โอเคทุกคนก็ทำงานกันอย่างหนักซ้อมสองมื้อเป็นช่วงเวลาแบบ อาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยทุกวันที่ไปแคมป์ก็จะซ้อมวันละสองชั่วโมงรวมทั้งมีเกมอุ่นเครื่องด้วยอะไรเงี้ยสำหรับตัวผมก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้ไปอยู่กับเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยก็ ผมก็อยู่ roommate กับห้อง กับเพื่อนคนญี่ปุ่นคนหนึ่งเคนตะอะไรเงี้ยครับก็ก็ได้เรียนรู้ได้พูดคุยกันอะไรเงี้ยได้ไป ผมว่าก็เป็นเป็นการปรับตัวที่ดีของผมเหมือนกันที่แบบได้ไปอยู่ในแคมป์กับเพื่อนร่วมทีม
ครับตองครับ
多くの人が、あのまあ、サッカーの交流と、えーまあ、彼の存在っていうのはサッカーを超えていると思うので、えー皆さんと日本があの交流をたくさんできるとおいいと思う。まあ、ぜひ、ウェルカム、静岡。
ก็คาดหวังนะครับว่าอยากฝากถึงแฟนบอลไทยเพราะว่าคือเมืองชิซูโอกะก็เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเขาชอบพูดคุยกันเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วนะครับนั่นคือการมาอยู่การมาถึงของพี่มุ้ยเนี่ยก็จะทำให้ เกิดความการสร้างสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับคนไทยและคนญี่ปุ่นครับก็คือบอกว่าแล้วก็เชิญชวนคนไทยว่ามาได้เลย Welcome to Shizuoka นะครับตอนจบ
พี่มุ้ยครับสุดท้ายนะฮะสิบปีที่อยู่กับ เอส ซี จี